หนึ่งสองสาม
ไงจัน ไหนแล้ว ฮะนั่งเลย
เข้าได้บ่เข้าได้บ่
ได้ เสียให้ถ่ายรูปให้วะนี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวสินะ กำลังกะเกียมพี่น้อง เพิ่นเวินบรรยากาศนั่งเล่นเล่นกัน สวัสดีสาว อืมเด้ยชื่อหยังลูก ดามณี อ่าคือเฮ็ดงามแท้ หึ
ยัง
คือเฮ็ดงามแท้ กินข้าวกับหยัง
กับทอดไข่
อ่าแม่เจ้าบ่มาบ่ เออ เออเออ
แล้วว่าเขามักว่าก็หมู่
เออ <laughs> เพิ่งเกี่ยว
นี่แม่แล้วเราความหลักรอบหมู่แล้วเราบ่ให้คุยอยู่กับหมู่
ว้าย เห็นบ่ น้อยใจบ่
โอ้
น้อยใจบ่ โอ้ยไอ้ต้นนึกว่าแม่เอ้ยให้เพิ่นไปนั่งนำหมู่แน่ คนพคนมักเว้า คืออิหยังก่อนพี่น้องไอ้ซีว่าว่า อย่าสิเอามันได้อีนะมันก็ล็อกกระแลกโพดเลย
เอาอีน้อยๆขาวๆน่ะมันเหลี่ยวลอยคือผาผาไหว
เอ้ย เออ นี่มันเครื่องพี่น้อง ย้ายมาอยู่ทางนี้อีกแล้ว นี่ ผัดหลอกพัดลมสีทาเฮือน เออข้าวสอกข้าวสารมีเบิด เออ นี่สิ โอ้สบายดีผู้แทน อ่า ผู้แทนบอลเขาหะนะ แทนบอลเขาเจ้า <laughs> บ่แม่นแทนอื่นนะเดี๋ยวนี้ แทนบอล เออ อ่าโดนๆมาเจอกันทีหนึ่งเนาะซ้ำชีว่าว้าวเลยตอนนี้นะเอาเฮ็ดเลย เออ ว้าวโลดไผมีเรื่องอีสังที่ว่าไผไปขุดกบขุดเขียดก็ว้าวโลด เออซื้อเลขหยังมื้อนี้ว้าวโลดได้ เออโดนๆละเห็นกันเทื่อหนึ่งเพิ่นว่าเออ แม่ตกตะลึงมางามแท้งามแท้
จะจะอะไร
อืม
ไอ้ตัดแล้วบอก
ตอนนั้นลีทั้งดำทั้งแล
ก็เป็นจะเป็นปีเลย
ไปได้ได้เฮ้ยโตฮะ เป็นยังไม่ใช่
ปัญญาน่ะผมมี
เออ
อ๋อ
ห้อยสบายดีอาจารย์ช่องยังนี่เอาแล้วห้อย โอ้ ช่องเจอช่องเฮ็ดมานี่อ้าว ฝากช่องในอยเด้อต๊ะพิกานตา Channel เออ อาจารย์เฮ็ดแล้ว ห้อยเอาแล้วเว้ย ตื่นกันตอนเลย ห้อย
กล้องภาษากล้องพี่น้อง
นะ มีแต่คักๆ
จะน้อยจังมาอันนั้น
มีหยังอันนั้น
ชั่วคราวก่อน
เออ
ไปเบิ่งภาพบรรยากาศต่อไป
เลย <laughs>